สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Undecember นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงชื่อเกมถูกหรือผิดนะครับถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะเป็นเกมในส่วนของตัว Action Hack and Slash นะครับมาในสไตล์ เดียโบล นะครับตัวเกมจริงมันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมผมโหลดมาแล้วมันเป็นเวอร์ชันเกาหลีนั่นเองนะครับกราฟิกบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เปิดให้บริการโดยค่าย LINE Games นะครับเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะในช่วงแรกครับเราจะได้เล่นตัวละครเลเวล50นะครับจะเป็นตัวละครที่จัดเต็มมากๆเลยนะครับนี่จะเป็นตัวกราฟิกในเกมเนาะก็จะเป็น เกมที่ได้แรงบันดาลใจจากเดียโบ หรืออะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเปิดให้บริการโดยค่าย LINE Games นะต้องรอติดตามกันนะครับตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบเท่านั้นเองนะผู้ชมดูดินี่ skill มาครับ สุดจัดจริงๆนะผู้ชม คือแบบ สวยเวอร์ๆนะ สวยเวอร์ๆครับ ดูดิ นี่กระทุ้งอย่างเดียวเลย <laughs> skill แบบใช้ได้เวอร์ๆเลยนะครับ skill เหมือน อันนี้ไม่โจมตีปกตินะครับแล้วก็ skill จะเป็นพวกด้านขวาบนอะไรแบบนี้โอ้โห สุดจัดว่ะท่านผู้ชม เกินแต่เนี้ยจะเป็นในช่วงที่เราเลเวล50นะครับช่วงแรกๆมันให้เราเล่นเวอร์ๆแบบนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวพอไปเล่นจริงๆตอนสร้างตัวละครอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ จริงๆตัวเกมมันจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษอะแต่ผมเขาบอกว่าให้ลองเปลี่ยนตั้งค่ามือถือนะครับที่แท็บๆอะเขาบอกให้ลองตั้งค่ามือถือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังเป็นเกาหลีอยู่นะครับ ก็อ่านข้อมูลจากในแท็บๆแหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ นี่ ย้ำกันอีกสักรอบนึงนะครับตัวเกมมันเปิดทดสอบนะครับไม่กี่วันน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะครับเดี๋ยวจะเขียนในส่วนของตัวรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับสำหรับตัววันที่เปิดทดสอบนะ เดี๋ยวนี้เกมมือถือนี่แบบกินสเปคมากๆเลยนะครับนะ <laughs> ดีนะผมเริ่มต้องแบบเสียเงินซื้อมือถือรุ่นท็อปๆมาใช้นะปกติไม่ได้ใช้นะเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมอะไรขนาดนั้นนะครับ ธนูก็มาว่ะคือตามสไตล์เดียโบก็คือเกมนี้มันจะมีพวกอาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาบธนูเวทหรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมอันนี้ที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นธนูนะ ว้าว ไม่รู้ให้เราลองทุกอาวุธหรือเปล่านะครับแบบหมายถึงว่าอาวุธทั้งหมดในเกมอะเนาะ ยิงยิงยิง โอ้โห <laughs> เกินว่ะเกินไปนะครับท่านผู้ชมคือมันโกงเกินไปไง อาวุธที่เรามีเนี่ย ดูดิ โอ้แม่เจ้า ไอ้ที่เงียบนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับคือมันยิงมันเกินไป <laughs> เกิดแล้วตายเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายเลยแบบนี้อย่างเดียวเลยนะ บอสแล้วไงอ่ะบอสแล้วไง บอสแล้วไง นี่ตอนแรกเห็นรูปแบบการเล่นตอนแรกคิดว่าตัวเกมจะเหมือนพวก Dark Souls หรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อาวุธอีกประเภทหนึ่งนะครับคือเวลาที่เราเปลี่ยนอาวุธไปอะครับ skill ของตัวละครอ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ นี่เวทครับคาถามาครับ มี blink ด้วยเนาะ นี่ช็อต แต่ไม่สะใจเท่าธนูเลยท่านผู้ชม เหมือนธนูจะสะใจกว่าหรือเปล่าอันนี้คือชาร์จนานๆหรือเปล่า ช็อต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 โอ้โห เกินว่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายหรือเปล่านะครับในการทดสอบ ในช่วง prologue ของตัวเกมเนาะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของช่วง prologue นะครับทีนี้มันก็จะเป็นการสร้างตัวละครนะผู้ชม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของตัวละครเพศชายเพศหญิงให้เลือกนะครับไม่ล็อกเพศเนาะก็จะมีการปรับแต่งหน้าตาต่างๆมี preset หรือว่าจะปรับพวกผมพวกอะไรแบบนี้ก็มี preset ให้นะครับ สีผิว อ่าฮะเฮ้ยทำไมผมมันเท่เกินไป <laughs> นั่นมันน่าจะมีปรับแค่นี้นะผู้ชมมันไม่มีการดึงนงดึงหน้าอะไรนะเท่าที่เห็นนะครับมันมีแค่2อันนะครับนะตอนนี้ อย่างที่บอกไปนะตัวเกมมันยังเป็นแค่เวอร์ชั่นทดสอบเท่านั้นเองนะครับ ตั้งว่าเจมเฉยๆได้ปะ ไม่ได้เหรอ หลังจากตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้เดี๋ยวเปิดโหมดเกมกันนะลืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว cutscene หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชม โอ้ คือมันแฟนซีจ๋าๆเลยนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับเพียงแต่มุมมองที่เราได้เล่นนะครับมันจะเป็นมุมมองด้านบนนั่นเองนะครับตามสไตล์เหมือนพวกเดียโบหรืออะไรประมาณนี้เลยนะผู้ชมครับ เล่นในมือถือบอกเลยนะกราฟิกที่ทุกท่านเห็นนะตอนนี้บอกเลยว่าสวยมากแต่ว่าตอนที่ตัดต่อวิดีโออะไรแบบนี้กราฟิกมันจะ drop ลงค่อนข้างแบบพอสมควรเลยนะครับนะก็จะเป็นเรื่องปกติเนาะ นะมีรับ quest ก่อน นี่โหโดนธนูลูกโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม มีอาวุธให้เราเลือกเหรอ นี่ครับวันนี้ก็จะมีอาวุธให้เราเลือกนะผมเล่นธนูดีกว่า ผมเลือกธนูแล้วกัน นี่ครับอาวุธทั่วไปในช่วงแรกครับมันเขาเรียกอะไรมันยังไม่มีในส่วนของตัว skill อะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับตัว NPC กัน โอเคเขาจะสอนเราต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเหมือนเกมพวก action ทั่วไปครับ ที่มีระบบการอัปเกรดนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะ คือช่วงนี้มันจะเป็นแค่ช่วงทดลองเล่นอะไรแบบนี้ คงอาจจะไม่ได้แบบลงลึกอะไรมากนักนั่นเองท่านผู้ชม ลองมาดูกันดีกว่า ชื่อผมมันจะมั่วๆหน่อยนะ VVH นะครับ คือตอนแรกอะลองตั้ง Jameindy ตั้งเจมเฉยๆมันตั้งไม่ได้นะท่านผู้ชม แต่พอตั้ง VVH เอ้าตั้งได้อะไรของระบบเกมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แปลกดีนะครับ ยิงไป โอ้ยิงแม่นมาก เป็นนักธนูที่ยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ <laughs> นักธนูแบบยอดเยี่ยมนะผู้ชม นี่ ยิงระยะไกลอะ เราไปช่วย NPC ก่อนนะครับ NPC จะเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม มีในส่วนของพวกยาเกี่ยวกับพวกมานาเกี่ยวกับการเพิ่มเลือดนะครับ ขวดสีแดงแล้วก็ขวดสีน้ำเงินนะครับ อยู่กลางจอเลย เขาเปิดหน้านี้มานะครับ หน้านี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบรูนนะ ผมคิดว่านะครับ จริงๆมันจะมีอีก2ตัวเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว skill หรือเปล่า เดี๋ยวเราดูกันนะครับ นี่ไง skill ยิงเร็วนะครับ ระบบมันอยู่ กลางจอด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น rune ที่สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนนี้ skill ก็จะมี skill เพิ่มเติมอื่นๆอีกนะครับ ที่เราสามารถใส่ได้ นะ แต่มันเหมือนมันยังล็อกอยู่ อันนี้มันยังล็อกอยู่นะครับ เราก็ใส่อันที่เราสามารถใช้ได้นะครับ เนี่ยล็อกก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ fireball อะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นระบบการเล่นคร่าวๆประมาณนี้นะผู้ชม มีของอีกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกสักนิดนึงแล้วกัน ขึ้นไปต่ออีกสักนิดนึง พังนี่ลูกพี่ ไม่ใช่เปิดประตูนั่นไง ว่าแล้ว <laughs> ไม่พังเลยนะ เฮ้ย คือมาเล่นขนาดนี้แล้วต้องโหดร้ายหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการปรับแต่งกราฟิกนะครับ มาที่ด้านขวาบน แล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็เมนูที่3นะครับ ด้านขวาสุดก็คือกราฟิกที่สูงสุดเลยนะครับ แค่นั้นแหละ สำหรับการปรับแต่งกราฟิกซ้ายสุดก็คือต่ำสุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เห็นไหมปรับแล้วภาพ โอ้โห เป็นเกม Play 1เลยนะ ภาพมัวมากๆเลยนะครับนะ ปรับกลับก็เหมือนเดิมนะครับ มาที่เมนูที่3 แล้วก็ อันสุดท้ายแบบนี้กราฟิกก็จะดูแบบดูดียิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจจะทดลองเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ